เชิญพิธีกรครับที่จะขอบคุณพระเจ้าในเวลานี้
ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าทุกกรณีเนาะขอบคุณพระเจ้าที่เราได้เข้ามาในพระนิเวศของพระองค์และขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกๆวันที่ผ่านมาขอบคุณพระเจ้าสำหรับ6วันที่เราอยู่ที่บ้าน ทำงาน ก็พระเจ้าทรงอวยพรในชีวิตของเราทุกๆคน พี่น้องที่เราจะออกมาแบ่งปันพระพร มีไหมคะ ถ้ามีขอบคุณพระเจ้าก็ได้นะคะ ปรบมือให้พระศูนย์เลยค่ะ
ขอบคุณพระเจ้า เพราะว่า ผมนี่อยู่กับพระเจ้ามาจักเท่าไรปีมาละครับ ไปไสกับบ่เบิ่งพระเจ้า ไปที่ไหนก็ร้องเพลงของพระเจ้า ไปเบิ่งขายบาทขายยาขายสมุนไพรก็ให้คนป่วยจับผู้เฒ่านี่ก็ให้บ้านนงยุ่งจับมัดสมุนไพรแล้วก็อธิษฐานให้เขา เขาโทรมาเมื่อคืนนี่ไปเบิ่งเขา เขาก็ว่า พัดแต่ กินยาพญายมานี่กำลังสิมาเริ่มเป็นอีกเดี๋ยวนี้มันหมดยาโดนแล้วว่าซั่นก็เลยไปให้เขาพระเจ้านี่ขอบคุณพระเจ้า แล้วก็พอดีกับบ้านตะเคียนล่ามโทรเข้ามาต่อไปอีก จะได้มากินของง่ายจะได้มากินจักแต่ขอขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าเพิ่นบ่ให้อยู่ให้รักษาพี่น้อง ในเขต แผ่นดินโลกเพิ่นว่าให้เบิ่งเขาดูแลอย่างดีจะได้กระซอยการรักษา อธิษฐานกับพระเจ้าเฮาบ่ไปไสบ่เคยปาพระเจ้าแต่คนบัดที่แยกกันเป็นผีมาสิงโอ้ยห้องหมดคืนหมดวัน เขามากับให้เขาเขียนชื่อมาอธิษฐานเขาเขาก็ได้รับแน่นอนอธิษฐานให้เขาก็ขอบคุณพระเจ้า เด้อบาดนี้จะได้กะ สิแลให้ ขออำนวยพรจากพระเจ้า เฮาจะไป ห่วงแนวอื่นเฮาห่วงพระเจ้าเฮาเป็นใหญ่ที่สุดเฮาจะได้มี อายุมั่นยืนอยู่กับพระเจ้าตลอดไป ถึงว่าเฮาสิไปไสก็ อย่าลืมพระเจ้า แต่ผมนี่ไปเขตบ่สอบบ่เสไปหมด เขาว่าอู้เฒ่าปานนี้ก็ยังขับรถได้ไปฮอดไกลอยู่เขาว่าก็บ่เป็นหยังเพราะว่าพระเจ้าให้เฮามีกำลังที่ดี ขอขอบคุณพระเจ้าวันนี้นี่ก็ มีคนมาจากอำเภอกาบเชิงโทรเข้ามา ว่าให้มาพบในถอนว่าซั่นแล้วจะมาฮอดเฮียนฮอดซ่านว่าซั่นเดี๋ยวนี้กำลังอธิษฐานอยู่ผู้สิงเด้อว่า ให้มาก่อนล่าพระเจ้ามาก่อนว่าซั่นมาเบิ่งพี่เบิ่งน้องกันต่อว่าซั่นจะเข้าจะพักในว่าซั่นกำลังเดินเทินได้มาเขาว่าซั่น แต่ไหนก็ ขอขอบคุณพระเจ้า เฮา จังไรเฮาก็ต้องอยู่กับพระเจ้าแหละไปไสเฮาก็บ่ถิ่มพระเจ้าเฮาเพราะว่า ก่อนที่นอน อ่านพระคัมภีร์ เราจบจากอ่านพระคัมภีร์แล้วก็อธิษฐานแล้วก็อธิษฐานเพื่อพี่น้องอธิษฐานเพื่อครอบครัวอธิษฐานเพื่อลูกเต้าลูกหลานอยู่กรุงเทพกรุงไทย ให้อยู่ดีมีแห้งกับพระเจ้าอย่าให้มีโรคภัยไข้เจ็บ นั่นล่ะ แต่คนปันนั้นโอ้ย ผมก็จะมาเสียพระเจ้านี่ทรมานอีหลีว่าแต่มันสิบ่ยังเป็นมนุษย์ล่ะ ตอนเสียผีฟ้าผีแถนสมัยนั้น ฟ้ามาเสียพระเจ้าว่าเป็นอย่างจักเสีย ดีหมด ซ้ำมาดัง มีเพิ่นใส่ชุดขาวบอกยางเงาผมยาวนอนหลับอยู่ฝันว่าเพิ่นมายืนกวมสิให้นำสมุนไพรรักษาโรคคนเด้อเพิ่นว่าซั่นเมียคือนอนก็บ่หลับเลยมาอธิษฐาน ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าให้รักษาคน ขอขอบคุณพระเจ้า อ้าวขอพระเจ้าอวยพรทุกพี่น้องทุกคนเด้อให้พระเจ้ารักษาพี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคนจะได้มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนโรคภัยที่บ่ดีก็ขับออกไปพระเจ้าเพิ่นให้ขับออกไปขอพระนามพระเยซูผู้ประเสริฐขอให้เพิ่น ขับมารพระซานออกไปใหญ่มาใกล้ลูกหลานหรือสมาชิกของคริสตจักรของเฮาให้มีแต่คนฉุกเฉินมีแต่คนกำลังดีๆมีพระพรจากพระเจ้าขออธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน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 ขอบคุณพระเจ้า
อาเมนขอบคุณพระเจ้า มีไหมพี่น้อง ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่ แต่ก็เชื่อว่าพระเจ้าทรงอวยพรเราทุกๆคน เจ้าเลี้ยงดูไม่ให้เราขาดสนสิ่งใด พระองค์ไม่มาสายในชีวิตของเราก็ขอบคุณพระเจ้า อย่างครอบครัวของพระเจ้าก็ ปลูกมันนาเนาะ ก็ตัดทอดมันก็ไปบางคนเขาก็หาเขาให้มาอันเก่าๆก็ต้องมานั่งตัด ได้ท่อนหนึ่งก็ยังดีก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็บางวันก็ไปรับจ้างเขาด้วย แล้วก็เมื่อวานก็ซักเสื้อซักผ้าพักผ่อนบอกว่าคืนนี้ต้องนอนแต่หัวค่ำเดี๋ยวไปฟังเทศนาเดี๋ยวนั่งหลับ คือหลับทุกครั้งเลยเพราะว่าเมื่อคืนนอน 3 ทุ่ม ก็ขอบคุณพระเจ้า <laughs> พระเจ้าดูแลอย่าให้หลับอีกฮาเลลูยามีไหมคะถ้าไม่มีเราก็จะ ถวายทรัพย์เนาะทำหน้าที่ต่อไปค่ะ
ไปเสียได้กลับกันเด้อพี่น้องเพราะว่ามีแขกมาเต็มอยู่บ้านโทรมา กินเด้อครับกินข้าวกินเด้อ
เพลงคริสต์มาสเต้เต้ขอเพลงคริสต์มาสถวายทรัพย์หน่อย
อาจารย์ ไปก่อนละ
ครับพระเจ้าอวยพรครับ ชาวโลกทั้งหลายชื่นใจยินดีมีพระราชาประสูติ คือพระเยซูเสด็จลงมาให้เราร้องเพลงสรรเสริญให้เราร้องเพลงสรรเสริญให้เรา ร้องเพลงสรรเสริญความสุขเปรมปรีมีแก่ชาวโลกพ้นทุกข์พ้นโศ กเบิกบาน พฤกษาไร่นาภูเขาลำธารประสานสำเนียงยินดีประสานสำเนียงยินดีประสานประสานสำเนียงยินดี ย้ายความชั่วและความเลวทรามเป็นน้ำเสียดแทงในใจความรักเมตตาของพระเยซูบันดาลให้เรากลับใจ บันดาลให้เรากลับใจ บันดาลบันดาลให้เรากลับใจ พระองค์ของโลกด้วยความเที่ยงธรรมทรงนำด้วยกรุณา รังสีชอบธรรมประจักษ์แก่ตาความรักประหลาดนักหนาความรักประหลาดนักหนาความรักความรักประหลาดนักหนา ชาวโลกทั้งหลายชื่นใจยินดี มีพระราชาประสูติคือพระเยซูเสด็จลงมาให้เราร้องเพลงสรรเสริญให้เราร้องเพลงสรรเสริญให้เรา ร้องเพลงสรรเสริญความสุขเปรมปรีมีแก่ชาวโลกคนทุกข์คนโศกเบิกบานพฤกษาไลนาภูเขาลำธารประสานสำเนียงยินดีประสานสำเนียงยินดีประสานประสานสำเนียงยินดี อย่าให้บาปชั่วและความเลวทรามเป็นน้ำเสียดแทงในใจความรักเมตตาของพระเยซูบันดาลให้เรากลับใจ บันดาลให้เรากลับใจ บันดาลบันดาลให้เรากลับใจ พระองค์ของโลกด้วยความเที่ยงธรรมทรงนำด้วยกรุณา รังสีชอบธรรมประจักษ์แก่ตาความรักประหลาดนักหนาความรักประหลาดนักหนาความรักความรักประหลาดนักหนา ฮาเลลูยา เชิญพี่ประสงค์อธิษฐานเผื่อทรัพย์ด้วยครับ
พี่น้องยื่นมาที่ กล่องถวายสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์สรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่พระบิดาเจ้าข้าลูกขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงอวยพรในชีวิตของเราพระบิดาเจ้าข้าในเช้านี้พระองค์เจ้าข้าที่เราได้นำทรัพย์นั้นเข้าสู่ท้องพระคลังของพระองค์ขอพระเจ้าทรงอวยพรพระองค์เจ้าข้าขอให้ทรัพย์นี้จะเกิดผลมากมายในราชกิจของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าและขอให้มีอีกผู้คนพระองค์เจ้าข้าที่จะ เกิดพระองค์เจ้าข้าในชีวิตในฝ่ายวิญญาณของพระองค์พระองค์เจ้าข้าในทรัพย์สิ่งนี้พระองค์เจ้าข้าและขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกคนที่ยื่นถวายมาพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงอวยพรให้เขามีอย่างบริบูรณ์และมั่งคั่งพระองค์เจ้าข้าและอย่างยสันพูนล้นพระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูอาเมน
อาเมน